Fifty with Meow สวัสดีค่ะเหมียวเองนะคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุห้าสิบเนาะตอนนี้ก็ออกมาจะสองปีแล้วค่ะเออก็ขอโทษด้วยละกันเนาะว่าหายไปหายไปเป็นอาทิตย์หายไปเป็นอาทิตย์เพราะว่าไปกับวันสงกรานต์ <laughs> เที่ยวสงกรานต์อยู่สนุกสนานมากเนาะแล้วก็มีเพื่อนมาอ่ามีเพื่อนมาหาก็พาเพื่อนเที่ยวอีกเป็นไกด์เออนั่นแหละเป็นไกด์เออก็เลยก็เลยกว่าจะฟื้นตัวจากอาการเป็นไกด์ก็ต้องพักสองวันเออเมื่อก่อนพักแป๊บเดียวพักคืนเดียว อ่า ร่างกายก็กลับมาปกติตอนนี้ใช้เวลาพัก สองวันเออร่างกายถึงจะกลับมาในภาวะปกติเนาะอืมอายุค่ะห้าสิบสองต้อง ต้องคิดถึงสังขารตัวเองด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้ฟื้นตัวยากมากอ่ะ วินาทีนี้จะไม่พูดเรื่องทองมันเป็นไปไม่ได้ราคามันน่ากลัวมากวันนี้ที่เราอัดคือวันที่ยี่สิบสองเมษาอืมราคาทองไทยราคาทองทองรูปแบบอ่ะอ่ะ no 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 ราคาทองแท่งอยู่ที่ขึ้นมา ห้าหมื่นสี่พัน อ่าส่วน Gold Spot เนาะ Gold Spot ขึ้นมา สามพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญต่อหนึ่งออนเออเราเพิ่งดูตะกี้คือขึ้นมาถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญเนาะต่อหนึ่งออนก็คือมีการเหวี่ยงลงมีมีมีเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแต่ราคาสูงสุดที่เรามองตะกี้ก็คือขึ้นมาถึงขนาดนี้เนาะหนึ่งออนเนาะหนึ่งออนของ Gold Spot จะ ประมาณประมาณสอง อ่าสอง สองบาทอ่าสองบาททองไทยอ่ารักน้ำหนักประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้า Gold Spot มันจะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะทองไทยส่วนใหญ่เราจะอยู่มาตรฐานที่ เก้าสิบหกจุดห้า อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็ก็มันจะมีความอ่าต้องคือคือเราอ่ะจะชินกับ พูดราคาของ Gold Spot เนาะเพราะว่ามันจะไม่ต้องเอามานั่งคิดกับอัตราแลกเปลี่ยนอ่าดอลลาร์กับไทยบาทอีกครั้งเนาะอ่าวินาทีนี้ถ้าเราไม่พูดเรื่องทองมันไม่ได้แล้วอืม ก่อนหน้านี้เราก็เคยมีพูดคร่าวๆนะว่า อ่าหลายคนที่เคยลงทุนในทองแล้วก็ถูกหลอกถูกอะไรไปอะไรลักษณะอย่างเงี้ย เออมันมันก็มีจริงๆแล้วแพลตฟอร์มในการลงทุนของบ้านเราอ่ะที่ที่เชื่อถือได้อ่ะมีอยู่หลายๆแพลตฟอร์มนะให้ลองไป search หาเนาะขนาดอ่ะเราโฆษณาให้เขาหน่อยเนาะเพราะมันเป็นของรัฐอ่ะเพราะมันเป็นของรัฐแต่จริงๆแล้วมันมีอ่ายี่ห้อที่เรารู้จักเนาะก็คือบริษัทร้านทองที่เรารู้จัก ที่ที่มันมันมันอยู่มานานอ่ะเออไปอย่าไปร้านที่แบบ เราเล็กๆอ่ะตอนนี้เราต้องการความมั่นใจเนาะก็ต้องร้านใหญ่ๆแต่ถ้าพูดถึง แอปพลิเคชันที่คนเข้าถึงง่ายก็คือเป๋าตังเออแอปเป๋าตังของธนาธนาคารกรุงไทยไอเนี้ยคือเรามองว่ามันมีความอ่าเราเราสบายใจเรามีความน่าเชื่อถือเนาะก็ลองเข้าไปดูนะในแอปเป๋าตังก็จะมีการลงทุนแต่ตรงนี้มันจะเป็นอ่า Gold Spot นะจะเป็นราคาทองนอกเนาะราคาทองนอกอ่าก็จะมีอยู่สาม สามบริษัทเอ่อที่ให้เราเทรดเนาะก็ไปเลือกดูก็จะมีจะมี เอ็ม ที เอส Gold ก็คือแม่ทองสุกเออชื่อเขาเมื่อก่อนโบราณโบราณคือแม่ทองสุกแล้วก็ วาย แอล ซี ไอ้นี่เราโต้เต็งเรื่อยเลยชื่อชื่อชื่อเราไม่แน่ใจประมาณประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นของ Aurora เนาะที่อยู่ในแอปเป๋าตังจะมีสามอ่าสามร้านให้เรา trading อ่า ทีนี้เรามาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทองมันถึงได้ พุ่งขนาดแบบหยุดหยุดไม่อยู่อ่ะหยุดไม่อยู่จนจนคนที่เทรดก็ตกใจอ่าแล้วอย่างเช่นประเภทพวก เจ พี Morgan เนาะแล้วก็ Goldman Sachs อะไรที่เขามีการ forecast พวกราคาโภคภัณฑ์ราคาน้ำมันราคาอ่าพวกพวกสินค้า future อ่ะเออเขาก็จะมีการประอ่าเขาเรียกว่า forecast ราคาว่าปีนี้จะไปยังไงเท่าไหร่เนาะ เขาเปลี่ยน <laughs> เขาเปลี่ยนราคา forecast ไม่รู้กี่รอบแล้วแล้วคาดว่าเขาน่าจะต้องเปลี่ยนอีกเพราะว่าวันนี้มันขึ้นมาที่ สามพันสี่ร้อย กว่าแล้วมันไม่มีท่าจะลงด้วยนะมันไม่มีท่าจะลงด้วยนะเออ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเกิดมาจาก ไอ้ tariff นี่แหละก็คือสงครามการค้าที่ คุณทรัมป์เนาะอเมริกาเขาก่อขึ้นนั่นเองเมื่อประกาศวันที่สองแล้วทีเนี้ยทุกคนเอาจริงๆตัวเราเองที่เราก็เคยพูดเรื่อง tariff เนาะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วแต่เราไม่คิดว่าผลมันจะรุนแรงขนาดนี้แล้วเราไม่ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะ มันน่ากลัวเออเออเอาจริงๆคือมันน่ากลัวแล้วมันรุนแรงเกินคาด ตอนนี้เหมือนคุณพี่ทรัมป์เนาะคุณพี่ทรัมป์เนี่ยเขาจะแผ่ว เพราะอะไร เพราะมันย้อนกลับมันเป็นบูมเมอแรงย้อนกลับไปตัวเขาเองอ่ะ จีนเขาแข็งจริงๆคือเอาง่ายๆเนาะคาดว่าเขาจะประเมินจีนต่ำไป อ่าเขาน่าจะประเมินจีนต่ำไปจีนเนี่ยคุณสีจิ้นผิงคุณพี่สีเนี่ย เขานิ่งมากเออเขานิ่งมากเขาแบบนิ่งแบบเพื่อสยบเนาะเพื่อมองนิ่งเพื่อมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาเตรียมการมาแล้วเขาเตรียมการเขาเก่งเออค้าขายกับจีนเนี่ยเราก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าคนจีนเขาเก่งเรื่องการค้าขายมากๆเราก็สู้เขาไม่ได้ ประเทศไทยจะเละ ประเทศไทยก็จะเละเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เละนะเออประเทศไทยเราก็สู้เขาไม่ได้เนาะสู้ทริคเขาไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องยอมรับเอออันนี้เราก็ไม่พูดเนาะเราไม่ไม่พูดในกรณีนี้เราพูดเรื่องเรื่องของทองที่มันมันมาถึงขนาดนี้อืม แล้วก็ตอนนี้เอาตอนแรกๆสีก็คือประเทศจีนดูนิ่งดูนิ่งนิ่งนิ่งมากเออแล้วประเทศจีนก็พูดว่าไงปะ ประเทศฉันอยู่มาห้าพัน อืมอยู่มาห้าพันกว่าปีฉันยังอยู่มาถึงปัจจุบันนี้แล้วประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่สองร้อยกว่าปี จะสู้จะดูซิว่าใครจะแน่กว่ากันเออจะผ่านไปไปได้ไหมฉันอยู่มาห้าพันปีนะประเทศเธอสอง สองร้อยปีเออ อะไรที่มันจะเข้มแข็งแล้วมันอยู่ทนได้ทุกสถานการณ์ได้ขนาดนั้นเออเขาต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเขาค่อนข้างสูงเนาะ อ่าทีนี้ตอนนี้ เหมือนอเมริกาจะแผ่ว เพราะเห็นแล้วเอฟเฟกต์กับตัวเองค่อนข้างมากราคากำลังจะขึ้นแล้วก็วุ่นวายแล้วก็อ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่า พวกเจ้าของกิจการเนาะพวกที่ธุรกิจทำธุรกิจในในประเทศเขาเองคือไม่ไหวถ้าขึ้นอย่างนี้เขาก็ตายเขาก็ต้องรับเขาเรียกว่าเอาซอสนะต้องรับซื้อวัตถุดิบเข้ามาเออประกอบมาผลิตมาอะไรเหมือนกันก็กลายเป็นไปตั้งกำแพงภาษีเขาก็ซื้อไม่ไหวเขาก็ผลิตไม่ได้เหมือนกันเนาะตอนนี้สีบอกว่า เริ่มเล่นกลับ เริ่มพูดว่า ถ้าประเทศไหน ไป คุยไปตกลงกับอเมริกาเขาก็จะเล่นกลับประเทศนั้นเหมือนกันเออคราวนี้คือเหมือนอเมริกันแผ่วแต่จีนกล้าวขึ้นมาแทนตาย <laughs> เราจะไปคุยกับเขา เราจะโดนด้วยไหมเอออันนี้เราก็ไม่รู้อ่ะวกกลับมาเรื่องทอง วกกลับมาเรื่องทองคือน่าจะเรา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 ได้ยินเนาะเราได้ยินอ่ามาพักหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เหมือนเข้าปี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 เนี้ยสองพันยี่สิบห้าเนี่ยอ่าตั้งแต่ทรัมป์เข้าประกาศรับตำแหน่งเนาะ เหมือนจีนเขาเตรียมตัวเขาประกาศเขามีนโยบายเนาะมีนโยบายอ่าให้อนุญาตเอออนุญาตหรือบังคับเลยเออบังคับเนาะว่าให้อ่าเขาเริ่มจากบริษัท อ่าบริษัทประกัน ของประเทศจีนที่มีหลักๆอยู่ประมาณสิบเนาะสิบบริษัทบริษัทประกัน อ่ามันใหญ่มากนะธุรกิจประกันที่ประเทศจีนเนี่ยคนเขาพันกว่าล้านคนเนาะเออนั่นแหละก็เขาบอกว่าโดยปกติบริษัทประกันจะถูกกำหนดนะ จะถูกกำหนดว่าสามารถเอาเงินไปลงทุนกับอะไรได้ เพราะบริษัทประกันเนี่ยโอกาสที่เขาจะขาดทุนเยอะๆเขาไม่ให้นะอ่าอ่าเขาเรียกว่าเขาจะมีอ่าถ้าประเทศไทยก็คปอเนาะอ่าคปอก็คือจะมีหน่วยงานกำกับอยู่ไม่งั้นน่ะเออเอาเงินของประชาชนเอาเงินประกันของประชาชนเนาะไปไปลงทุนอะไรเละเทะเราอาจจะประสบปัญหาว่าเวลาเราต้องเวนคืนกรมธรรม์แล้วเราไม่ได้เงินเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะบังคับให้ไปลงทุนเฉพาะอะไรที่มันมีความเสี่ยงต่ำมากๆนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนบอกว่าซื้อประกันน่ะ โอ๊ยเหมือนได้ผลตอบแทนต่ำคือมันเป็นการประกันชีวิตมันเป็นการประกันคือมันต้องมีอย่าไปมองมันเป็นการลงทุนมันเป็นการการประกันเนาะ ความเสี่ยงเออมันเป็นการประกันความเสี่ยงเออถ้าเกิดบางคนเออจ่ายไป สองสาม ปีเออเกิด อะไรเกิดอุบัติเหตุเกิดเสียชีวิตเกิดอะไรเกิดขึ้นบริษัทต้องคืนต้องจ่ายเงินประกันตามวงเนาะอ่าตามวงนั่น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 ก็คือสาเหตุว่าทำไมทางการเนาะ ทางรัฐบาลต้องมีการควบคุมการลงทุนในบริษัทประกันต่างๆเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เอาเงินของประชาชนไปลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงมากๆแล้วมีโอกาสที่จะทุนเนาะทุนหายไปเออนั่นแหละเขาก็ประกาศว่าให้บริษัทประกันสามารถที่จะลงทุนในทองซื้อทองมาเออลงทุนในทองได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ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 เงิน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 ค้ำประกันเงินอะไรของเขาอ่ะเออมันจะมีเงินค้ำประกันของของของบริษัท อ่าอ่า ประกันนะเออมันจะต้องมีเงินไปกองไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อมั่นใจว่าบริษัทประกันเหล่านั้นจะมีเงินจ่ายให้กับประชาชนผู้ทำประกันนั่นเองเนาะคอนเซ็ปต์ก็คล้ายๆกันกับบ้านเราไม่ได้ต่างกันเนาะอ่าณเมื่อก่อนน่าจะไม่ได้ให้ไม่อนุญาตให้เอาเงินไปลงทุนในทองเพราะ ทองอ่ะเราเราถืออ่ะ มัน ถ้าเราซื้อมามันไม่มีปันผล มันไม่มีอะไรเข้ามานะในระหว่างทางมันมีอย่างเดียวคือ ปลายทางแล้วขาย เออปลายทางแล้วขายถึงจะได้เงินมามันจะไม่เหมือนอย่างอื่นเนาะที่มันจะมีดอกเบี้ยอย่างเช่นการซื้อพันธบัตรหรืออะไรลักษณะอย่างนี้หรือซื้อหุ้นหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปันผลเนาะระหว่างทางไปด้วยเออนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาน่าจะประเทศจีนนะเขาไม่เขาน่าจะไม่ได้แบบว่าให้ให้ไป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 ซื้อทองเออให้ไปซื้อทองแต่หลัง อ่าเมื่อต้นปีนี่แหละ เมื่อต้นปีเขาก็อนุญาตให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะทีนี้เนื่องจากว่าประเทศจีนน่ะเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะ ประเทศจีนนี่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่อเมริกา เออ ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็คือเจ้าหนี้เขาจะอยู่ในรูปแบบของการไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานั่นเองเนาะแต่จริงๆแล้วรู้สึกประเทศญี่ปุ่นนะ น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ซื้อ พันธบัตรรัฐบาลของอเมริกามากที่สุดเนาะแต่ประเทศที่โดนชักดาบไปเรียบร้อยก็คือรัสเซีย <laughs> รัสเซียเออก็เคยซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันแต่ถูกแช่แข็งเงินเออถูก freeze เงินเอาไว้ตอนที่ทำสงครามกับยูเครนแล้วถูกแบนเนาะถูกแบนอ่าถูกแบนไปแล้วก็ถูกปิดกั้นด้วยระบบสวิฟอะไรของเขาหรือนู่นนี่นั่นอ่ะเพราะฉะนั้นเงินที่ซื้อพันธบัตรของรัสเซียตอนนี้ก็คืออยู่ที่อเมริกาก็คือไม่ได้เงินคืนก็นั่นก็ทำให้ทุกคนเฮ้ยตายแล้วถ้าเกิดฉันไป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 นู่นไปนี่อะไรกับนางเดี๋ยวนางยึดเงินฉันทำไงล่ะเออเออประเทศไทยก็มีประเทศไทยเราก็ต้องซื้อเนาะเพราะว่าเป็น reserve currency ด้วยอ่าเพราะเราก็ต้องใช้เงินดอลลาร์เนาะต้องใช้เงินดอลลาร์ในการทำธุรกรรมต่างๆในระหว่างประเทศเนาะทีนี้ประเทศจีนนะโอ้โห ฉลาดมองการไกลมากๆเออแล้วเขารู้ว่ามันจะมีพันธบัตรที่จะหมดอายุอ่าสิบปีมั้งสิบปีน่าจะเป็นประมาณอาทิตย์ที่แล้วหรืออะไรเนี่ยก็เขาไม่ต่อเขาไม่ต่อพันธบัตรก็คือหมายความว่าเขาก็เอาเงินคืนไงเขาก็เอาเงินคืนอืมอ่าญี่ปุ่นด้วยนะ ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็อ่าจีนด้วยนะที่ที่เขาเขาหมดไล่ๆกันอ่ะเขาหมดพร้อมกันอ่ะสิบปีอ่ะเออเขาก็ไม่ต่อพันธบัตรเขาเอาเงินคืนเออเขาเอาเงินคืนเขาเขาดึงเงินกลับนั่นเองเนาะเขาไม่เอาเขาไม่ถือ ยู เอส แล้วนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมอ่าเขาเรียกว่าอ่าค่าเงินค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ถึงตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าอ่าก็คือมีคนดึงหนี้กลับอ่าฉันเอาเงินของฉันคืนมาฉันไม่ถือแล้วดอลลาร์เออฉันไม่ไว้ใจเธอฉันไม่มั่นใจเธอเธอจะกลายเป็นเงินซิมบับเวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เออถ้าใครถ้าใครรู้จักเนาะประเทศซิมเอ่อเอ่อซิมบับเวเนาะผลิต พิมพ์แบงค์ <laughs> พิมพ์แบงค์ออกมาใช้โดยที่ไม่มีอะไรไปการันตีไม่มีอะไรไปเป็น reserve currency เนาะเออก็ทำให้อ่าแบงค์กลายเป็นกระดาษเออมีไม่ไม่มีมูลค่านั่นเองเนาะเออก็ ทำให้คนอ่าทำให้อ่ามีการที่เอาเขาเขาไม่ถือเงินดอลลาร์เขาไม่ถือเงินดอลลาร์แล้วก็อ่าเขาถอดเขาได้พันเงินจากพันธบัตรมาเยอะๆอย่างเงี้ย เขาจะไปไหนอ่ะตอนนี้เขาจะเอาไปตรงไหนอ่ะหุ้นที่บ้านเขามันก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันหุ้นก็ตกระเนระนาดหุ้นทั่วโลกตกหมด มันไม่มีอะไรที่มันจะสวยงามไปกว่าที่จะเอาไปลงทุนในทองเออเพราะจะเห็นได้เลยว่า อ่าตอนนี้การซื้อทองมันมันสูงขึ้นเยอะจนแทบว่าทอง physical gold คือทองตัวจริงๆอ่ะทองแท่งจริงๆอ่ะที่ขุดจากเหมืองหรือการรีไซเคิลเนี่ยมันแทบจะไม่พอเนาะอันนี้เราพูดถึงทองทองจริงๆนะไม่ใช่ทองกระดาษทองกระดาษก็คือทองที่เทรดเนาะเออนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่า อ่ามีคนเข้ามาซื้อทองมากขึ้น เพราะเขาไม่มั่นใจในดอลลาร์อีกต่อไปเออทีนี้เราไม่แน่ใจว่าจีนเขากำลังคิดอะไรอยู่เนาะได้ยินแว่วๆมาเหมือนกันว่าเขาตอนนี้เขาระดมเขาเก็บทองมานานแล้วนะเขาเก็บทองมานานอ่าแล้วเขาก็มีหยุดไปช่วงหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาซื้อเขาก็กลับมาซื้ออย่างบ้าคลั่งใหม่อีกครั้งเออเขาเห็นแล้วเขาเห็นอะไรบางอย่างแล้วเนาะเออทีเนี้ยได้ยินแว่วๆว่าเขาจะ ก็คือมันเหมือนเหมือนมีกลุ่มกลุ่มบริกอะกลุ่มบริกอะเออกลุ่มการค้าเหล่านี้ขึ้นมาที่จะพยายามหลีกเลี่ยงออกมาจากดอลลาร์มาจากอเมริกาเนาะ แต่ทีนี้ยังหาไม่ได้ยังหาไม่ได้ว่าว่าจะใช้ currency อะไรในการแลกเปลี่ยนกันอยู่เนาะเออแววๆว่า จะใช้ดิจิตอลหยวนอืม ดิจิตอลหยวนไวกว่าด้วยเออแบบเป็นเป็นระบบระบบอ่าอะไรนะบล็อกเชนใช่ไหมก็คือเหมือนเหมือนคริปโตอ่ะเออเป็นเป็นแบบหนึ่งแต่ดิจิตอลหยวนเขาไม่ได้เป็นอุปโลกขึ้นมาไงเขามี backup คือทองเออมี reserve currency คือทอง ทองเมื่อก่อนเคยเป็น reserve currency เนาะเคยเป็นตัวที่ใช้อ่าเขาเรียกว่าอ่าประกันเป็นตัวเขาเรียกว่าสกุลอ่าเป็นตัวประกันที่จะอ่าผลิตเงินผลิตอะไรออกมาเนาะปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เออ สหรัฐ ยกเลิก <laughs> ยกเลิกการที่จะต้องเอาดอลลาร์ไปผูกกับทองก็คือ อ่าอเมริกาก็สามารถผลิตเงินได้เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปมองว่าทองตัวเองมีเท่าไหร่เนาะแต่ประเทศอื่นก็ยังก็ยังก็ยังแบบเออก็ยังมีมีมีอยู่เพราะว่าสกุลเงินของเราไม่เข้มแข็งเหมือนของเขาเพราะว่าพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะอเมริกาผงาดเศรษฐกิจเขาใหญ่เขาเป็นผู้ผลิตเออณตอนนั้นเขาเป็นผู้ผลิตแล้วเขาต้องการที่จะส่งสินค้าเขาออกเนาะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนอย่างการที่เราจะใช้อ่า สกุลเงินอะไรที่ใช้ในการซื้อขายทองก็สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์น้ำมงน้ำมัน soybean หรือโภคภัณฑ์อะไรต่างๆใช้ดอลลาร์หมดเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนจากเอาทอง มาเป็นตัวค้ำประกันก็เป็นเอาอ่าอ่า ยู เอส ดอลลาร์มาเป็น reserve currency แล้วตอนนี้ดูเราๆแล้วเหมือนกับว่าดอลลาร์น่าจะดอลอ่าน่าจะอ่อนค่า แล้วตอนนี้ทองน่าจะกลับไปทำหน้าที่ของเขาอย่างที่ควรจะทำมาตลอดระยะ ห้าพัน กว่าปี ทองอยู่กับโลกนี้เนาะตั้งแต่ใครดูเรื่องอ่าใครที่ชอบดูคำสาปฟาโรห์อ่าน <laughs> นิยายคำสาปฟาโรห์หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับพวกอียิปต์โบราณเขาก็ทองนะเขาก็แต่งตัวองค์ทรงเครื่องเขาด้วยทองเนาะเมื่อก่อนเขาใช้ทองใช้เงินเนาะเป็นตัวตัวเขาเรียกว่าอ่ะเหมือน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 การแลกเปลี่ยนเหมือนของมีค่าอืมแล้วบ้านเราก็อย่างที่เราเห็นเห็นเนาะแล้วเราก็เลยมองว่าทองน่าจะยังไปต่อแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงไหนแต่แต่ธรรมดานะการลงทุนเนาะมันมีขึ้นแต่ทองมันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นอย่างเดียวเนาะมันมีขึ้นมีมีย่อมีอะไรเหมือนกันเนาะมีภาคฐานมีอะไรนะใครจะลงทุนในทองตอนนี้ให้ระวังถ้าจะเทรดแบบเร็วก็ต้องกระโดดให้เก่งกระโดดให้เร็วเข้าเร็วออกเร็วเอาเอาเขาเรียกว่าได้กำไรที่ตัวเองต้องการแล้วต้องรีบจ้ำออกแล้วก็หาโอกาสวิ่งเข้าใหม่กระโดดเข้ากระโดดออกเนาะแต่ถ้าสำหรับคนที่มีเงินเย็นเงินยาวก็ซื้อเก็บไว้เพื่อความเป็นหลักประกันของเราโอเคเรื่องทองยาวมากๆไม่รู้ว่าพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมถ้าพูดทั้งวันก็ไม่จบไม่สิ้นนะตอนนี้มันเมามันมากเลยวันนี้คุยมายี่สิบนาที <laughs> โอเคเดี๋ยววันหลังมาเมาเรื่องทองต่อมีให้คุยอีกเยอะเนาะโอเค bye bye แค่นี้นะไปก่อนอืมมาอีกทีวันไหนไม่รู้แต่เดี๋ยวก็มาแหละโอเค bye bye มีความสุขทุกๆคนนะคะ